ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ คุณกุมุบกับ Namningkung แล้วนะครับวันนี้ครับผมก็จะมา อ่ารับทำ Banner นะครับ มีสกิน สี่ ดี ด้วยนะครับ ก็ สกิน สี่ ดี ผมไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมทำไม่เป็นนะครับ อันนี้คนอื่นทำให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อทักไลน์มาครับ เดี๋ยวจะใส่ไลน์ใส่เฟซเฟซบุ๊กเอ้ยไม่ดีกว่าเอาไลน์อย่างเดียวดีกว่าเนาะโอเค เอาไลน์อย่างเดียวดีกว่า ไม่ต้องเอา เฟซบุ๊ก โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะเอา คุณส่งสกิน สี่ ดี ที่ว่าโดนตัดแล้วอ่ะ ตัดแล้วอ่ะ นั่นแหละครับ ที่โดนตัดแล้วผมจะเอามาใส่ในนี้ แล้วก็ เออส่วน Text ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำให้หรือว่าคุณทำเอง เพราะว่าผมว่ามันอาจจะไม่สวยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็บอกมานะครับว่าจะให้ผมทำ Text อย่างนี้ให้หรือว่าให้ผู้ชมทำเองนะครับ แต่ถ้าสกินสีสกิน สี่ ดี ครับ คุณก็ส่งส่งสกิน สี่ ดี แค่หนึ่งหนึ่งตัวมาครับ ห้ามสองตัวนะครับ ที่ผมทำสองตัวเพราะว่าเออจริง ๆ ผมว่าจะเอาออกเอา เอาเนี่ย จริงๆ ผมว่าจะเอาออกอยู่หรอกไอหนึ่งตัว เพราะว่ามัน มันแบบแปลกๆนะครับ ก็เอาหนึ่งตัวดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ เอ่อรับทำ Banner นะครับ ฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับสักกระบาทโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ